แอบพากย์ มังงะ พ่อครัวมนตราไฟและน้ำแข็ง อ่านได้ก่อนใครที่เพจ แปลมังงะตามสไตล์ สอง บี บี นะครับ ตอนที่ 89 ออกจากหุบเขา ในช่วงเวลาที่เนียนปิงเกือบจะไม่สามารถประคับประคองสติของตัวเองได้นั้น เวทมนต์แห่งการรักษาอันทรงพลังของธาตุแสงและน้ำก็ได้ปกคลุมไปทั่วร่างกายของเขา เป็นการรักษาที่แสนมหัศจรรย์ จากร่างที่ความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่พลัดกลับมาปลอดภัยได้อย่างทันที เฮ้อ เอ๊ะ นี่ข้ายังไม่ตายเหรอ <laughs> มีข้าอยู่จะตายได้ยังไงล่ะ ท่านสลามันดิส นี่ท่านบ้าไปแล้วเหรอ แม้ว่าชีวิตของข้าจะอยู่ในการควบคุมของท่าน แต่ถ้าท่านยังมาเล่นอะไรแบบนี้ มาทำร้ายข้าตรงๆเลยดีกว่า แล้วทำไมท่านต้องทำแบบนี้ด้วย มีดรุ่งอรุณนั้นต้องการรับรู้ถึงจิตวิญญาณและเลือด ตอนนี้เจ้าได้รับการยอมรับมีดเล่มนั้นแล้ว หลังจากนี้ต่อไปมีดเล่มนี้เป็นของเจ้าแล้ว เอ๊ะ ชี้หนักชิบเป๋ง มีดเล่มนี้ทำไมถึงหนักขนาดนี้เนี่ย ข้าเป็นนักเวทนะ ไม่ใช่นักรบ มีดนี้น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโล แล้วข้าจะเคลื่อนไหวได้ยังไง ฮ่าฮะ เจ้าน่ะต้องออกกำลังกายให้มากกว่านี้ ใครเป็นคนกำหนดกันน่ะว่านักเวทจะต้องมีร่างกายที่อ่อนแอ มีเพียงร่างกายที่แข็งแกร่งเท่านั้น จึงจะรับผลสะท้อนของเวทมนต์ได้ แท้ที่จริงแล้ว การสะท้อนของเวทมนต์นั้นไม่ได้เกิดกับแค่เวทต้องห้ามเท่านั้น แต่ยังเกิดกับธาตุอื่นๆด้วย เป็นการสะท้อนระหว่างสวรรค์และโลก เสียงสะเทือนนั้นหากร่างกายแข็งแกร่งก็จะไม่เป็นผลอะไรเลย เจ้าจงใช้มีดเล่มนี้ในการฝึกฝนให้ดีเถอะ หืม เสียงสะท้อน ในเมื่อมีดเล่มนี้เป็นของข้าแล้วล่ะก็ เช่นนั้น ข้าก็จะเปลี่ยนชื่อใหม่ให้ก็แล้วกัน ข้าเรียกมันว่า เจ้ามีดมีดหนักๆเล่มนี้ จะได้ชื่อจากอัญมณีที่ข้ามอบให้ และเพื่อรำลึกถึงผู้โสท่องนั้น มีดเชิงเหยา อืม ก็ไม่เลวนี่ งั้นเราไป งั้นพวกเราก็ออกกันไปเถอะ ในที่สุดก็ได้ออกมาจากถ้ำสักที พวกเราไปกันได้แล้ว ในช่วงนี้เจ้าแค่ถือมีดนั้นไว้ แล้วเดินตามต่อไปก็พอ ไม่ต้องทำอาหารให้ข้าก็ได้ นี่ข้าต้องเดินแบกเจ้ามีดนี่ไปจริงๆเหรอ ท่านผู้ยิ่งใหญ่ ท่านคิดว่าวิธีนี้จะช่วยใช้ฝึกเวทได้ดีงั้นเหรอ แน่นอน ผู้ใหญ่อย่างข้าไม่มีทางโกหกอยู่แล้ว ถ้าท่านพูดแบบนั้น อาวุธรบใหญ่ๆจะไม่เหมาะสมในการฝึกเวทมากกว่าหรือไง เจ้าจะไปเข้าใจอะไร อาวุธรบก็ไว้ฝึกฝนพลังของการรบ พลังรบจะทำให้การรับรู้ธาตุเวทของเจ้าอ่อนกำลังลง ดังนั้นเจ้าฝึกฝนแค่ร่างกายก็พอ เจ้าวางใจได้เลย ข้าจะสั่งสอนอย่างดีเลยล่ะ ให้เจ้ามีร่างกายที่ยอดเยี่ยม และแข็งแกร่งสมกับเป็นลูกผู้ชายตัวจริง หากเจ้าแอบขี้เกียจแล้วก็กิ่งไม้นี้จะไม่ปราณีอย่างแน่นอน เอ๊ะ อย่าเลย ท่านสลามันดิสผู้ยิ่งใหญ่ แค่ข้าแบกเจ้านี่ก็ยังไม่เดินไม่พอเลย ทางเดินบนภูเขาสูงชัน ซาลามันดิสได้คอยเดินตามหลังเนียนปิงไปเรื่อยๆ ราวกับว่าเนียนปิงกำลังว่ายน้ำอยู่บนภูเขา เนียนปิงถือมีดที่หนัก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโล ทำให้เขาสะดุดบ่อยครั้งมาก เพราะเขาแข็งแกร่งไม่พอจึงแบกมันไปด้วย ปีกของซาลามันดิสนอกจากจะคอยช่วยพยุงเนียนปิงไว้ได้แล้ว ยังคอยดึงเนียนปิงในตอนที่สะดุดได้อีกด้วย หลังจากที่เดินทางมาได้กว่าครึ่งวัน ซาลามันดิสก็ได้เอ่ยปากขึ้นหลังจากที่เงียบมาตลอดทาง พักก่อนเถอะ เฮ้ยเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เอ๊ะ ไหนท่านบอกว่าให้ข้าพักได้ไม่ใช่หรือไง <laughs> เอ๊ะ กินเข้าไปซะ แบบนั้นแหละกลืนลงไป เอ๊ะท่าน <laughs> ท่านให้ข้ากินอะไรลงไป ก็ยาพิษไง หรือเจ้าคิดว่าข้าจะให้เจ้าได้กินของดีๆเหรอ พิษก็พิษเถอะ มีท่านอยู่ข้างๆ สักวันข้าก็ต้องตกใจตายอยู่ดี แต่ถ้าหากต้องตายก็ขอให้ข้าได้พักสักครู่ก่อนเถอะ จากนั้นจะเป็นยังไงก็ไม่สนใจ <laughs> ยิ่งร่างกายอ่อนล้ามากเท่าไหร่ จิตวิญญาณก็จะยิ่งมีสมาธิมากขึ้นเท่านั้น ถ้าอยากจะเพิ่มพลังระดับเวทมนต์ ตอนนี้แหละเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด หากนอนลงอีกต่อไป จะไม่ได้แค่การสั่งสอนแล้วนะ เข้าใจนะ หลังจากที่เนียนปิงได้ฟังสลามาริสพูด เขาก็รีบนั่งสมาธิอย่างรวดเร็ว เขากำลังจะเข้าสู่อีกหนึ่งเงื่อนไขของทักษะเวท เขากำลังค่อยๆซึมซับพลังเวทในอากาศพร้อมกับรวบรวมพลังในการเยียวยาร่างกายที่อ่อนแอของเขา ทันใดนั้น ในหัวภายในหัวใจของเนียนปิงเริ่มกระตุกสั่นไหวและเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น รอบกายของเนียนปิงเกิดแสงของมวลอากาศสีแดงและสีน้ำเงินขึ้น แสงทั้งสองชนิดค่อยๆหมุนรอบร่างกายของเขาอย่างช้าๆ เอ๊ะ หืม ทำไมมันหยุดไปแล้ว แสงทั้งสองชนิดที่หมุนรอบเนียนปิงหยุดลงกระทันหัน ร่างกายเนียนปิงทั้งสองข้างได้เกิดเป็นกลุ่มดวงไฟประกายแสงขึ้น แย่แล้วเจ้าเปียกนี่บ้าไปแล้วหรือไง พลังเวทที่วนเวียนอยู่ ดีๆเมื่อกี้ทำไมถึงได้หยุดลงล่ะ นี่มันดูเหมือนว่าเจ้ากำลังหาความตายมาให้ตัวเองชัดๆ สถานการณ์นี้ไม่ได้เกิดจากการที่เจ้ากำลังจมอยู่กับการตั้งสมาธิอย่างแน่นอน หรือว่าเจ้าเนียนปิงนี้ตั้งใจทำด้วยตัวเอง ไม่เป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเจ้าอยากเรียนเวทกับข้าหรือไง ทำไมถึงหาเรื่องตายกัน เจ้ากำลังคิดจะทำอะไรอยู่กันแน่ เนียนปิงกำลังทำสิ่งใด หลายปีในการฝึกฝนเวทไฟและน้ำแข็งนี้ทำให้ธาตุทั้งสองได้เติบโตเคียงคู่กันอยู่มาตลอด เขาทำให้การหมุนวนของธาตุไฟและน้ำแข็งหยุดลง และทำให้ตนเองตกอยู่ในสภาวะที่สิ้นหวัง เมื่อครู่คิดดูใหม่ เขาตั้งสมาธิเพื่อรับรู้ถึงความเหมือนและแตกต่างระหว่างธาตุไฟและน้ำแข็งอยู่ภายในใจอย่างสงบ นอกจากนี้เขายังทำเครื่องหมายจิตวิญญาณของธาตุไฟและน้ำแข็งไว้ที่กึ่งกลางคิ้วของเขา เขาก็ค่อยรับรู้และทำความเข้าใจของธาตุทั้งสองนั้น แล้วทำให้ธาตุไฟสงบลงและปลุกน้ำแข็งให้แสดงมากขึ้นแทน เจ้านี่มันหยุดนิ่งแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ เอ๊ะ ขยับแล้ว ซาลามันดิสามารถสัมผัสได้ถึงพลังเวทของเนียนปิง และรับรู้ถึงการปลดปล่อยพลังเวทไฟและน้ำแข็งออกมา ภายใต้การควบคุมธาตุทั้งสองชนิดของเนียนปิง พลังเวทได้มุ่งไปรวมกันอยู่บริเวณแถวทรวงอกของเขา แสงสีขาวนวลสว่างจ้าอันอบอุ่นได้ลอยออกมาจากหน้าอกของเนียนปิง และนั่นคือแผ่นลมชีวิตเทียนฮวา พลังเวททั้งสองอย่างนั้นกำลังทำสิ่งที่แตกต่างกันภายใต้การควบคุมที่ชาญฉลาดของเขา พลังธาตุไฟนั้นสงบลง แต่พลังน้ำแข็งกลับยิ่งหมุนเวียน เมื่อพลังได้เข้าไปสู่จุดสมดุลอันสมบูรณ์แล้ว พลังเวททั้งสองก็จะได้เข้าหลอมรวมกันเป็นหนึ่ง อีกทั้งธาตุทั้งสองยังสามารถเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อเนียนปิงลืมตาขึ้น โลกทั้งใบก็เหมือนกับเปลี่ยนไป ทุกอย่างล้วนมองได้ชัดเจนขึ้น เขามองเห็นได้แม้กระทั่งลวดลายของใบไม้ ด้านบนที่อยู่ไกลออกไป มองเห็นนกน้อยกำลังทำความสะอาดขนของตัวเอง ทุกสิ่งอย่างล้วนดูสวยงามขึ้นกว่าเดิมมากทีเดียว ดูเหมือนว่าหนทางในการเป็นนักเวทจะเหลือเส้นกั้นบางๆเพียงเส้นเดียวแล้วสินะ อืม เจ้าเปียก เจ้าพูดมากเถอะ ว่าเจ้าจะชดใช้พลังของข้าที่สูญเสียไปได้ยังไง ท่านสลัมลิสผู้ยิ่งใหญ่ ถ้าหากพลังเวทของข้ามันแย่มากเกินไป จะไม่เป็นการทำให้ท่านต้องขายหน้าหรอกเหรอ เห็นว่ามีการพัฒนา ท่านก็ควรจะดีใจสิ ฮึข้ามีชีวิตอยู่มากว่าหมื่นปี คนที่กล้าใช้ข้าเป็นเครื่องมือในการฝึกเวท เจ้าเป็นคนแรก ถ้างั้นเจ้าก็แบกมันตลอดทางไปซะเถอะหืมมีดมันเบาลงแล้วแฮะ รีบเดินได้แล้ว เอาแรงที่เหลือ เมื่อวานอู้ไปออกมาซะ อะไรนะ และแล้วอารมณ์ที่ดีของเนียนปิงก็หยุดได้เพียงได้ไม่นานเท่านั้น ภายใต้การแก้แค้นด้วยเวทมนต์ของปีศาจสลามาดิส เนียนปิงรู้สึกไม่ค่อยมีสมาธิและกำลังสับสนอย่างไรอย่างนั้น ความเหนื่อยอ่อนของร่างกายทำให้เขาหายใจค่อนข้างลำบาก ดูเหมือนกับว่าทุกครั้งที่เขาต้องออกเดินทาง ตอนนี้เขาจะสามารถทะลุขีดจำกัดของร่างกายตัวเองได้เลย เฮ้ย เมื่อไรวันแบบนี้จะสิ้นสุดลงสักทีเนี่ยเจ้ามังกรนั่นไม่เข้าใจความรู้สึกของข้าบ้างเลยหรือไง หนักโว้ย จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม